อ่ะอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เป็นที่ฮือฮาโหตลอดทั้งสัปดาห์เลยแหละคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เรื่องของแมวฮะแมวที่แสนจะน่ารักหกตัวนะครับที่ถูกยึดทรัพย์เอาไว้จากคดียาเสพติดที่จังหวัดระยองคุณจำได้ไหม
อืม กุ๊กระยอง
ค่ะ
อ่าวันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตกันหน่อยเพราะว่าแมวทั้งหกตัวเนี่ยกำลังจะถูกทอด
ค่ะ
ทอดทอดอะไร
อย่าไปทำ อย่าไปทำร้ายมัน
เอาดีๆ
ขายทอดตลาดนั่นเองครับ
อ๋อ
อัปเดตกันหน่อยทาสแมวนะฮะจะได้รู้กันถึงเรื่องของข่าวนี้เพราะว่าหลายๆคนติดตามข่าวนี้กันอยู่นะครับ เนี่ยฮะแสดงความห่วงใยจริงๆเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยเตรียมที่จะขายทอดตลาดทรัพย์สินจากคดียาเสพติดของผู้ต้องหาเครือข่ายยาเสพติดกุ๊ก ระยองซึ่งเป็น ทั้งหมดเนี่ยนะฮะแมวเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะเป็นแมวสายพันธุ์ต่างประเทศหกตัว
อืม ค่ะ
อย่างน่ารักเลยอ่ะ
อุ๊ย น่ารักมากอะ
เออดูสิแล้วแต่ละตัวคือสายพันธุ์มันดีอ่ะ
ดูดิ แล้วราคาแพงๆทั้งนั้นนะ
ราคาแพง
เขามีใบเพชรดีกรี
อืม
อื ม
แสดงถึงสายพันธุ์ว่าของเขาเนี่ยมันมันของแท้แล้วเป็นเป็นแมวสายพันธุ์ที่มีราคา
ค่ะ ใช่
ทางเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือว่าเลขาธิการปปสเปิดเผยว่าหลังจากที่ยึดอายัดแมวทั้งหกตัวไว้ ก็ไม่ปรากฏนะว่ามีญาติหรือว่าผู้เกี่ยวข้องมาชี้แจงแสดงหลักฐานว่าเงินที่ใช้ซื้อแมวมาจากการค้ายาเสพติดหรือไม่ ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องกลัวความผิดอะไรกันหรือเปล่า
เออ
ก็เลยไม่มาแสดงตัวเลยดังนั้นครับทางสำนักงานปปสจึงดำเนินการตามกระบวนการนะก็คือขายทอดตลาดทรัพย์สินซึ่งหลังจากมีประกาศขายทอดตลาดก็จะมีการจัดทำการประเมินราคากำหนดราคาขายและดำเนินการขายซึ่งคาดว่า กระบวนการทั้งหมดนะครับจะแล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้
อืม
ซึ่งทุกกระบวนการนะครับอันนี้เจ้าหน้าที่เขาย้ำจริงๆนะหลายๆคนเป็นกังวลเนี่ยก็เลยก็ย้ำมาว่า เจ้าหน้าที่คำนึงถึงความปลอดภัยและก็สุขภาพและสวัสดิภาพของสัตว์เป็นสำคัญ ควบคู่ไปกับการดำเนินการตามกฎหมายนะครับปปสชี้แจงต่อว่าสำหรับแมวนั้นถือว่าเป็นทรัพย์สินประเภทสิ่งมีชีวิตที่ไม่เหมาะสมในการเก็บรักษาไว้ซึ่งหากเก็บรักษาไว้จะเป็นภาระแก่ทางราชการหรือถ้าหน่วยงานช้าจะเสี่ยงต่อความเสียหายตามกฎหมายสามารถพิจารณานำมาขายทอดตลาดได้โดยเร็วแบบนี้นั่นเองอันนี้คือเขาว่ากันตามกฎหมายจริงๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เอ้าแล้วแมวทั้งหกตัวมีชื่อเสียงเรียงนามอะไรแล้วพันธุ์อะไรกันบ้าง
มีชื่อด้วย ค่ะ
อ่ะบอกเลยค่ะ
หกตัวประกอบไปด้วย ชาวี่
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 ผมไม่รู้ตัวไหนชาวี่อ่ะ
ชาวี่เป็นพันธุ์อะไร
<laughs> ชาวี่เป็นพันธุ์สกอตติชโฟลด์เพศเมีย
อ่า
สกอตติชโฟลด์เพศเมีย
อ่าเรียกสั้นๆสกอตติชแล้วกัน
ค่ะ
อ่าสกอตติชแบบหูพับ
เจ้าโชคก็เป็นสกอตติชเพศเมียด้วย
เออทำไมชื่อชื่อต่างกันจังเลย
อ่ามีชาวี่
ชาชาวี่โชค
มีโชคมีโซโลสกอตติชเหมือนกันเป็นเพศผู้
อืม
ค่ะ
ลูฟี่นี่ก็สกอตติชเป็นเพศเมีย
อุ้ย เออ
ค่ะ
มีชาโบก็เป็นสกอตติชเหมือนกันเป็นเพศเมียด้วย
อืม
อีกตัวหนึ่งโอ้โหนี่ดาราเลย
เพราะว่า
ชื่อจัสติน
จัสตินเป็น
เพศผู้พันธุ์เบงกอล
อ๋อและชนะ
อ๋อ
ชนะเป็นพันทาง
<laughs> ดุไหมคะ
เออไม่ใช่ผมผมเป็นคนไทยเป็นมนุษย์
อ๋อ อ่า
ค่ะ
เป็นคนไทย
เขาถามว่าแล้วคุณชนะเนี่ยชอบไหม
ไอ้
เออชอบ
ชอบ
ผมชอบ
ตัวไหน ชอบตัวไหน
ผมชอบทั้งหกตัวเลยเป็นไป
อืม
อืม
ได้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าผมมีตังค์
เออ ก็ถ้าใครเป็นทาสแมวแล้วก็
ผมผมจะไปซื้อให้หมดเลย
แล้วก็มีกำลังที่จะดูแลได้
ใช่
เอางี้คุณผู้ชมจริงๆแล้วเวลาเราจะซื้อแมวหรืออะไรเราต้องดูด้วยว่าเราสามารถดูแลเขาได้จริงหรือเปล่า
ค่ะ จริง
แต่พูดตรงๆ
เพราะว่าค่าใช้จ่ายเขาก็มีถูกค่ะ
ค่าใช้จ่ายมันแพงแล้วแต่ละตัวสายพันธุ์มันนะนะแพงๆนะงั้น
อืม
คือถ้าผมมีตังค์ผมจะไปซื้อหมดผมรักจริงๆแต่ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ความที่ว่าแมวทั้งหกตัวเนี่ยค่าตัวมันยังแพงกว่าค่าตัวผมเลย เอาพูดตรงๆ
ค่ะเอาเอาเป็นว่า
เออก็ต้องปล่อยให้ผู้ที่เขาสามารถ
ให้แมวเลี้ยงคุณก็ได้
ใช่ <laughs>
เนาะ สบายใจนะคะ